ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูโรงไฟฟ้าที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนกันค่ะ ที่บอกว่าช่วยลดภาวะโลกร้อนเพราะว่าเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งหมดนี้นะคะ มาจากก๊าซธรรมชาติที่ได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันดิบนะคะ ซึ่งก๊าซธรรมชาติเหล่านั้นเนี่ยมีน้อยทำให้ปกติแล้วจะเผาทิ้ง แต่ที่นี่นำมาใช้งานเป็นเชื้อเพลิงค่ะ ดิฉันอยู่ที่โรงไฟฟ้าเสาเถียนเอที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยของบริษัท UAC Energy คุณชัชพลคะ โรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยช่วยโลกยังไงคะ
โรงไฟฟ้าที่นี่นะครับเป็นโรงไฟฟ้าที่กลุ่มบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนนะครับร่วมมือกับทางบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จัดตั้งขึ้นมาเพื่อนำเอาก๊าซธรรมชาติที่เผาทิ้งจากกระบวนการผลิตปิโตรเลียมนะครับในพื้นที่เสาเถียน A นะครับมาใช้ประโยชน์
แล้วก๊าซธรรมชาตินี่มาจากไหนคะ ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่นี้ก็คือเป็นแหล่งขุดเจาะน้ำมันดิบบนบก
ถูกครับที่นี่เราเรียกว่าเป็นพื้นที่การผลิตปิโตรเลียมเสาเถียน A ของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับเวลาเขาผลิตน้ำมันดิบเนี่ยอาจจะมีแก๊สธรรมชาติติดขึ้นมาเสมอ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จะต้องเผาทิ้งก็เป็นการ
ที่เขาบอกว่าเป็น flare gas
เป็น flare gas ครับ
ก็คือเผาทิ้งไปไม่ได้ใช้ประโยชน์
ครับ ครับผม
เกิดโลกร้อนตามมา
ใช่เราก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็นำแก๊สธรรมชาติที่เผาทิ้งเนี่ยส่งไปที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติซึ่งเราเรียกว่าโรงผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมของกลุ่ม UAC ห่างไปประมาณ7กิโล
ค่ะ
ที่นั่นเนี่ยเราสามารถแยกแก๊สธรรมชาติออกมาได้เป็น product 3ชนิดตัวแรกก็คือเป็นก๊าซเชื้อเพลิงที่ส่งกลับมาให้โรงไฟฟ้าที่นี่ใช้แล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็นก๊าซหุงต้ม
ค่ะ
และตัวที่3เป็นตัวทำละลายนะครับก็ขายในวงการอุตสาหกรรม
ก็คือแทนที่จะเผาก๊าซธรรมชาติทิ้ง
ครับ
ก็ส่งไปโรงแยกก๊าซแล้วยังได้ทั้งเชื้อเพลิง
ต้องครับ
ได้ LPG
ได้ครับ
ได้ตัวทำละลายด้วยตัวเชื้อเพลิงก็คือส่งกลับมา
ตัวทำละลาย ส่งกลับมาใช้กับโรงไฟฟ้าที่นี่นะครับโรงไฟฟ้าที่นี่มีขนาด4เมกะวัตต์ก็จะรับก๊าซธรรมชาติที่แยกแล้วนะกลับมาใช้ประมาณวันหนึ่งประมาณ20ตัน
ได้ก๊าซ 20 ตันต่อวัน
ครับที่ส่งกลับมาใช้ที่นี่
ในการ ผลิตกระแสไฟฟ้า
ใช่ครับ
ในกระบวนการผลิตเวลาเราได้ก๊าซส่งกลับมาจากโรงแยกแก๊สแล้วเนี่ยเราเอามาเข้าสู่การผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างไรบ้างคะ
ก็เราจะนำแก๊สธรรมชาติที่เราแยกแล้วจากโรงงานผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับส่งกลับมาทางท่อใต้ดินระยะทางประมาณ7กิโลเมตรกลับมาที่โรงไฟฟ้านี่ที่เห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้าขนาด1เมกะวัตต์นะครับแล้วก็เอาแก๊สเชื้อเพลิงเนี่ยป้อนเข้าที่ตัว gas engine ได้เลยนะครับก็จะผลิตไฟฟ้าออกมาได้เลย
ค่ะ ตู้ละ1 เมกะวัตต์นะคะ
1 เมกะวัตต์ ครับ4ตู้ก็4เมกะวัตต์
โรงไฟฟ้าที่นี่เนี่ย4 เมกะวัตต์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า ใช้ที่ไหนบ้างคะ
4 เมกะวัตต์เนี่ยนะครับถ้าเราเดินเครื่อง 24 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถจ่ายไฟในจังหวัดสุโขทัยนะครับจังหวัดพิษณุโลกก็จะส่งไปตามสายส่งไฟฟ้าของการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยนะครับ
ก็คือพอผลิตกระแสไฟฟ้าได้ก็คือขายคืนกลับเข้ากริดไป
ขายเข้ากริดของการไฟฟ้าภูมิภาคเลยนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับในพื้นที่นี้นะครับเพราะว่าแรงดันไฟฟ้าก็จะเสถียรแล้วก็ลดภาระการสูญเสียในสายส่งเพราะว่าเป็นโรงผลิตไฟฟ้าที่อยู่ต้นทาง
ก็คือผลิตแถวนี้แล้วก็ส่งไปใช้แถวนี้
ก็ใช้ แถวนี้แหละ
นั่นคือเรื่องของธุรกิจไฟฟ้าในแง่ของลดภาวะโลกร้อนเนี่ยมันลดได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าเราเทียบเคียงจากปริมาณแก๊สธรรมชาติที่ส่งกลับมาใช้ที่โรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับวันหนึ่งประมาณ 20 ตันเนี่ยถ้าเราคิดเป็นปริมาณคาร์บอนทั้งปีเนี่ยเราจะช่วยลดปริมาณการเผาแก๊สประมาณ 25,000 ตันต่อปี
ลดการเผาได้ถึง 25,000 ตันคาร์บอนต่อปี
ถูกต้องครับ
ถ้าเทียบเป็นการปลูกต้นไม้ล่ะคะ
จะเทียบเท่ากับต้นไม้ 480,000 ต้น
ได้จำนวนมหาศาลขนาดนั้น
ใช่ ก็เป็นการลดภาวะโลกร้อนนะครับช่วยการลดการปล่อย CO2 emission เป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติของประเทศซึ่งเมื่อก่อนเราต้องเผาทิ้งมาสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับกระทรวงพลังงาน
ค่ะ ฟังคุณชัชพลพูดแบบนี้แล้วเนี่ยตัวแก๊สที่มันขึ้นมากับน้ำมันดิบมันน่าจะนำมาใช้แบบนี้มันจะได้เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ต้องไปเผาทิ้ง
ก็ตามนโยบายของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับแล้วก็ UAC ก็เป็นบริษัทเอกชนที่เราเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับเราก็มาสร้างเป็นโรงงานแรกๆของประเทศนะครับที่มีเอกชนกล้าตัดสินใจมาลงทุน
แล้วกระแสไฟฟ้าที่ได้นะคะก็ขายคืนกลับเข้ากริดนะคะได้ประโยชน์ทั้งเรื่องของพลังงานและช่วยโลกในการลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่พามาดูนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
และท่านผู้ชมคะนี่เป็นโครงการดีๆนะคะที่นำก๊าซที่ไม่ได้ใช้งานนะคะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ